คุณรู้จักโรเจอร์เฟเดอเรอร์ไหมครับนักเทนนิสมือวางอันดับหนึ่งของโลกแล้วคุณรู้จักราฟาเอลนาดาลไหมครับก็เป็นมือวางอันดับต้นของโลกเหมือนกันคุณว่าถ้าสองคนนี้เขามาตีเทนนิสแข่งกันเขาจะโต้กันได้นานไหมฮะแน่นอนนานแน่เพราะว่าฝีมือเขาอยู่ระดับใกล้กันทีนี้เอาใหม่ถ้าโรเจอร์เฟเดอเรอร์ตีเทนนิสกับคุณล่ะคุณว่าตีได้นานไหมหรือตีกับผมเนี่ยนะครับผมว่าแป๊บเดียว5วิจบเลยเสิร์ฟมาโป้งนะครับกระจายเพราะว่าฝีมือเราอยู่ระดับต่างกันเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเป็นข้อคิดว่าถ้าคุณโต้เถียงและต่อกรกับใครได้นานแสดงว่าระดับจิตคุณอยู่เท่าๆกับเขาเลยครับงั้นจำไว้ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยไปอาฆาตแค้นคนที่มาด่าว่าคุณแสดงว่าระดับจิตคุณอยู่ต่ำกว่าเขาถ้าคุณนะครับไปต่อกรโต้เถียงนะครับกับคนที่มาด่าว่าคุณแสดงว่าระดับจิตคุณอยู่เท่ากับเขายิ่งต่อกรได้นานแสดงว่าอยู่เท่าๆกันเป๊ะๆเลยนะครับแต่ถ้าคุณสามารถให้อภัยปล่อยวางเดินจากไปและมุ่งหน้าทำสิ่งที่ดีขึ้นกว่าที่คุณกำลังเจออยู่ได้แสดงว่าระดับจิตคุณอยู่สูงกว่าคนที่กำลังมาด่าว่าคุณนี่จึงเป็นข้อคิดที่สำคัญมากผมอยากจะเสริมไว้อีกอันหนึ่งอย่างที่พระอาจารย์นวลจันทร์บอกนะครับว่าว่าวก็ลอยสูงได้ระดับหนึ่งนกกระจอกก็บินสูงได้ระดับหนึ่งเครื่องบินพาณิชย์ก็ระดับหนึ่งเครื่องบิน F16 ก็ระดับหนึ่งหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยถึงแม้จะบินอยู่ในโลกเดียวกันแต่อยู่ในเพดานบินต่างกันมันจึงบินแล้วไม่เจอกันสิ่งใดอยู่ในระดับเดียวกันถึงแม้ไม่อยากเจอกันก็จะได้เจอกันสิ่งใดอยู่คนละระดับกันถึงแม้อยากจะเจอกันก็ไม่ได้เจอกันนี่จึงเป็นข้อคิดที่ว่าแม้นกกระจอกอยากเจอ F16 ก็ไม่ได้เจอเพราะอยู่คนละเพดานบินกันแต่ F16 บินยังไงก็เจอกันวันยังค่ำเพราะมันอยู่เพดานบินเดียวกันผมอยากเทียบให้ฟังง่ายๆว่าจิตใจของเราเนี่ยเหมือนแก้วน้ำแล้วกันนะครับแก้วน้ำเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราไปภัตตาคารที่ดีเนี่ยเราจะเห็นว่าไวน์ดีๆเนี่ยสมมติไวน์เป็นหมื่นบาทเลยเขาจะรินมาในแก้วที่แพงแก้วราคาอย่างดีเขาจะไม่รินไวน์ราคาแพงในแก้วชั้นถูกราคาต่ำส่วนไอ้แก้วพลาสติกดูเน่าๆอย่างเงี้ยก็จะเอาไปรองแบบน้ำโสโครกรองน้ำที่หยดจากหลังคารูรั่วอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นแก้วจะเหมาะสมกับน้ำที่จะเทใส่มันเสมอเราต้องถามตัวเองแล้วว่าแล้วแก้วใจของเราล่ะเป็นแก้วราคาเท่าไหร่ถ้าเราอยากให้จักรวาลเทสิ่งดีๆเทคุณค่าความงดงามมานะใส่ชีวิตใส่ใจของเราแล้วแก้วที่จะรองรับมันเหมาะสมแล้วหรือยังถ้าไม่เหมาะจักรวาลไม่เทสิ่งดีๆมาให้แน่นอนเพราะฉะนั้นพยายามหมั่นพัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีให้สูงให้ยิ่งใหญ่ให้แข็งแกร่งให้มันงดงามแล้วแน่นอนครับว่าจักรวาลจะอยากเทสิ่งดีๆมาให้แต่ถ้าใจเราเน่าใจเราห่วยใจเราเฟะลบทุกข์แน่นอนจักรวาลไม่อยากเทสิ่งดีๆมาเพราะมันไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากเจอคนที่ดีกว่าก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วตัวเราเองดีพอหรือยังถ้ายังไม่ดีก็ต้องพัฒนาที่ตัวเองแล้วเมื่อไหร่ที่นกกระจอกเปลี่ยนตัวเองเป็น F16 ได้มันก็จะได้บินอยู่ในเพดานเดียวกับ F16 แล้วก็บินเจอกับ F16 ด้วยกันเพราะฉะนั้นถึงอยากจะฝากเป็นข้อคิดสุดท้ายนี้ไว้นะครับว่าถ้าเราดีเวลาจะพาคนไม่ดีออกไปจากชีวิตเราเองแต่ถ้าเราไม่ดีเวลาจะพาคนดีๆออกไปจากชีวิตเราเองเพราะฉะนั้นดีจึงดึงดูดดีนี่แหละคือวิธีวัดระดับจิตของตัวเอง